สวัสดีครับ ผมครูต้อมโลจิสติกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในตัวซีรีส์ QM for Windows นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในโมดูล Inventory นะครับ แล้วก็จะเป็นโมดูลย่อยก็คือตัว Reorder Point Safety Stock Normal Distribution นะครับตัวนี้ ภาพรวมนะครับของ ROP Safety Stock Normal Distribution คืออะไรนะครับ โมเดลนี้นะครับจะใช้ในการตอบคำถาม 2 ข้อนะครับ ที่ต่อเนื่องกันก็คือ 1 นะครับ เราควรมีสินค้าคงคลังเพื่อความปลอดภัยหรือว่า Safety Stock เนี่ยเผื่อไว้ที่เท่าไหร่ดีนะครับ แล้วก็ 2 นะครับ เราควรจะสั่งซื้อของครั้งต่อไปเมื่อไหร่ ก็จะเป็นตัว Reorder Point ตัว ROP นะครับตัวนี้ หัวใจของมันนะครับก็คือการจัดการกับความไม่แน่นอนนะครับ โดยใช้ระดับการให้บริการหรือว่า Service Level นะครับ เป็นตัวกำหนดทำไมจะต้องเป็นตัว normal distribution นะครับ ก็คือจะเป็นการแจกแจงแบบปกตินะ โมเดลนี้นะครับจะถูกใช้เมื่อเราสมมุติว่าความต้องการสินค้าหรือว่าตัว demand เนี่ยมีการกระจายตัวเป็นรูปแบบระฆังคว่ำนะครับ ซึ่งเป็นสมมติฐานที่สมเหตุสมผลสำหรับสินค้าจำนวนมากนะครับที่ขายอย่างต่อเนื่อง เราไม่จำเป็นต้องรู้ความน่าจะเป็นของความต้องการในแต่ละระดับเหมือนกับโมเดล Discrete นะครับตัวนี้ แต่เราจะใช้ตัวค่าเฉลี่ยหรือว่าตัว mean และตัวเซนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ หรือว่า standard deviation นะครับ ของความต้องการมาเป็นตัวแทนของความไม่แน่นอนทั้งหมดนะครับ เป้าหมายสูงสุดตัวนี้คือก็การหา safety stock แล้วก็ reorder point นะครับ ที่สามารถรับประกันระดับการให้บริการหรือว่า service level ที่เราต้องการได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ดูตัวอย่างกันเลยนะ ตัวอย่างโจทย์นะครับ แผนกเภสัชกรรมของโรงพยาบาล Healthy First Hospital นะครับ ต้องการกำหนดนโยบายการสั่งซื้อยาแก้ปวดชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความต้องการจากแผนกต่างๆ ไม่แน่นอนนะครับ ความต้องการเฉลี่ยตัว D bar นะครับ เท่ากับ 60 ขวด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความต้องการต่อวันนะครับ ซิกมา D จะอยู่ที่ 7 ขวด ระยะเวลารอคอยสินค้าจากซัพพลายเออร์นะครับ หรือว่า lead time ตัว L เนี่ยจะอยู่ที่ 4 วันนะครับ ค่อนข้างคงที่นะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของระยะเวลารอคอยซิกมา L ตัวนี้จะอยู่ที่ 0 วันนะครับ เนื่องจากตัว lead time คงที่ ระดับการให้บริการตัว Service Level เนี่ย โรงพยาบาลต้องการให้มีโอกาส 98% ที่จะมีของพอใช้ในช่วงรอคอยสินค้าล็อตใหม่นะครับคำถามก็คือโรงพยาบาลควรมีสินค้าคงคลังเพื่อความปลอดภัยของยานี้กี่ขวดนะครับ ข้อ 2 นะครับ ควรทำการสั่งซื้อยาครั้งต่อไปเมื่อสต็อกในคลังลดลงเหลือที่ระดับกี่ขวดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำใน QM for Windows กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ไปที่โปรแกรมนะครับ QM for Windows มาในส่วนของโมดูล T ฝั่งซ้ายนะครับ กดตรง Inventory นะครับ แล้วก็เลือกมาตรง Reorder Point Safety Stock Normal ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปได้เลยครับ ทีนี้นะครับจะเห็นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลที่เราดูจากโจทย์เมื่อกี้ไปเลยนะ อย่างแรกนะครับ Daily Demand ตัว D bar ตัวนี้จะอยู่ที่ 60 นะครับ Daily Demand ตัว Sigma D ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 7 นะ Service Level นะครับจะอยู่ที่ 98 นะครับ Lead Time ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 4 นะครับ แล้วก็ Lead Time ตัว Sigma Lead Time ตัวนี้จะอยู่ที่ 0 นะครับ แล้วก็กดตัว Solve ได้เลยครับ เนี่ยครับ พอกดตัว Solve แล้วนะครับ จะได้คำตอบแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตัว Safety Stock ตัวนี้นะครับ เรามาดูตัว Safety Stock นะ จะอยู่ที่ 28.7 นะครับ แล้วก็ปัดขึ้นเป็น 29 ขวดนะครับ ต่อมานะครับตัว Reorder Point นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 268.7 ก็ปัดขึ้นเป็น 269 นะครับ นโยบายนะครับ เมื่อสต็อกลดลงนะครับ เหลือลดลงถึง 269 ขวดนะครับทำให้การสั่งซื้อในช่วง 4 วันที่รอของล็อตใหม่เนี่ย คาดว่าจะมีการใช้ยาไปนะครับ ก็คือ 60คูณ4เท่ากับ 240 ขวดนะครับ ตัวนี้ครับ และมียาสำรองตัว Safety Stock เนี่ยอีก 29 ขวดนะครับ ตัวนี้ Safety Stock เนี่ยเผื่อไว้ทำให้โอกาสที่จะมีของพอใช้ก็คือ 98% นะครับ ตัวนี้ เราลองมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันนะครับ trade-off ที่สำคัญตัวนี้ครับ ก็คือการเลือกระดับตัว Service Level นะครับ ก็คือการสร้างสมดุลระหว่างต้นทุนการเก็บรักษา Safety Stock นะครับ กับความเสี่ยงและต้นทุนจากการขาดยานะครับ หากโรงพยาบาลนะครับต้องการตัว Service Level นะอยู่ที่ 99.9% นะครับ ค่า Z นะครับจะสูงขึ้นมากทำให้ต้องเก็บ Safety Stock เนี่ยมากขึ้น และมีต้นทุนสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ความสำคัญของตัว D ตัวนี้ตัวแปรที่ส่งผลตัว Safety Stock มากที่สุดก็คือความผันผวนของความต้องการนะครับ ยิ่งมีความคาดเดามาก ยากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมี Safety Stock มากขึ้นเพื่อรองรับความไม่แน่นอนนั้นนะครับ โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้เราลองมาแก้แล้วครับ ต่อมานะครับ ดูโจทย์ข้อถัดมาเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างโจทย์นี้ก็คือร้านชาบูคิงนะครับ เป็นร้านบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่าง ต้องการกำหนดนโยบายการสั่งเนื้อวัวส่วนสันคอนะครับ สำหรับรายอาหาร ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ต้องสั่งล่วงหน้า 1 วัน และมีความต้องการจากลูกค้าในแต่ละวันไม่แน่นอนนะครับ ความต้องการเฉลี่ยนะครับ ตัว D bar ตัวนี้จะอยู่ที่ 25 กิโลกรัม ส่วนเบนเบมาตรฐานของความต้องการแต่ละวันนะครับ ตัว sigma D จะอยู่ที่ 6 กิโลกรัม ระยะเวลารอคอยสินค้าตัว lead time จะอยู่ที่ 1 วัน ก็คือสั่งวันนี้จะได้ของวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ส่วนเบนเบมาตรฐานของระยะเวลารอคอย sigma L จะอยู่ที่ 0 วัน ก็คือซัพพลายเออร์เนี่ยส่งตรงเวลาแน่นอนนะครับ ระดับการให้บริการก็คือตัว Service Level เนี่ยผู้จัดการต้องการให้มีโอกาส 90% ที่จะมีเนื้อวัวเพียงพอสำหรับลูกค้าตลอดทั้งวันนะครับ การตั้งระดับไว้ที่ 90 นะครับ เป็นการยอมรับว่าอาจจะมี วันที่ลูกค้าเยอะนะครับ ผิดปกติ และของหมดก่อนเวลาได้บ้างนะครับ เพื่อควบคุมต้นทุนไม่ให้เนื้อสดเนี่ยเหลือทิ้งข้ามวันมากเกินไปนะครับ คำถามก็คือร้านควรมีสต็อกเนื้อวัว เพื่อความปลอดภัยเผื่อไว้กี่กิโลกรัม 2 นะครับ จุดสั่งซื้อใหม่ หรือระดับสต็อกเป้าหมายเนี่ยที่ควรจะมีในทุกๆเช้าคือเท่าไหร่นะครับ ลองมาทำใน QM for Windows กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็มาที่โปรแกรมนะครับ นี่ครับ กดโอเคเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ข้อมูลตรงนี้เลยตัว D bar นะครับ อยู่ที่ 25 Sigma D นะครับ จะอยู่ที่ 6 Service Level จะอยู่ที่ 90 นะครับ Lead Time จะอยู่ที่ 1 นะครับ ตัว Sigma L ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 0 นะครับ แล้วก็กดตัว Solve ได้เลยครับ พอกดตัว Solve มาแล้วครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัว Safety Stock นะครับ ก็คือร้านอาหารเนี่ยควรจะมีนะครับ เนื้อสันคอ เผื่อสำรองไว้นะครับจำนวน 7.68 นะครับ อาจจะสั่งจริงก็คือ 7.5 ก็คือ 7 กิโลครึ่ง หรือสั่ง 8 กิโลก็ได้นะครับ อันนี้เราปัดเป็น 8 ก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ตัวระดับสต็อกเป้าหมายนะครับ ตัว Reorder Point นะครับ ก็จะอยู่ที่ 32.68 กิโลก็เราปัดขึ้นเป็น 33 กิโลนะครับ ตัวนี้ นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นนะครับ วิธีการ ทำงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ นโยบายการสั่งซื้อทางปฏิบัตินะครับ ทุกคืนก่อนปิดครัวนะครับ เชฟจะชั่งน้ำหนักเนื้อสันคอที่เหลืออยู่นะครับ ปริมาณที่จะสั่งสำหรับวันรุ่งขึ้น จะคำนวณจากปริมาณสั่งซื้อตัว ROP ลบด้วยสต็อกที่เหลืออยู่นะครับ ตัวอย่างนะ ถ้าตอนปิดครัวนะครับ มีเนื้อเหลือจากการเตรียมนะครับ ที่ยังไม่ได้สไลด์อยู่ที่ 5 กิโล เชฟจะต้องสั่งเนื้อเพิ่มอีก 2.69 ลบด้วย 5 เท่ากับ 27.69 กิโล สั่งจริงนะครับ คือเชฟจะต้องสั่งอยู่ที่ 28 กิโลกรัมนะครับ เมื่อของมาส่งในตอนเช้านะครับ สต็อกจะเริ่มต้นของวันใหม่จะอยู่ที่ 5 ของเก่าบวกกับด้วย 28 ของใหม่ก็จะเป็น 33 กิโล ซึ่งจะเป็นระดับสต็อกเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับ สต็อกเริ่มต้น 33 กิโลนี้นะครับ ประกอบไปด้วยส่วนที่คาดว่าจะใช้ 25 กิโล และเป็นส่วนสต็อกเพื่อความปลอดภัยอีก 8 กิโล เพื่อรองรับวันที่ลูกค้าสั่งเมนูนี้เยอะกว่าปกตินะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้เห็นวิธีการทำงานร้านชาบูบุฟเฟ่นะครับ แบบตีน้อยหรือแบบร้านอื่นๆนะครับ ที่เขาใช้วิธีการคำนวณแบบนี้กันนะครับ ต่อมานะครับ การวิเคราะห์เพิ่มเติมก็คือทำความเข้าใจลึกซึ้งนะครับ การสร้างจุดสมดุลของบุฟเฟ่ก็คือการตั้ง Service Level ที่ 90% นะครับ ไม่ใช่ 99 หรือว่า 100 เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นะครับ ที่สำคัญของผู้จัดการร้านบุฟเฟ่นะ เพราะเป็นการยอมรับความเสี่ยงที่จัดการได้นะครับ ของอาจจะหมดก่อนร้านปิดนะครับ ในวันที่ลูกค้าเยอะมากๆ 10% ของวันนะครับ เพื่อแลกกับการลดต้นทุนของเหลือทิ้งนะครับ ตัวนี้ ซึ่งเป็นทุนหลักของธุรกิจประเภทนี้นะครับ การมี Safety Stock แค่ประมาณ 8 กิโลเนี่ย จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าในวันส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือ 90% ของวันเนี่ย จะมีของพอ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ไม่ทำให้มีเนื้อเหลือข้ามคืนมากจนเกินไป จนเสียคุณภาพและกลายเป็นต้นทุนจมนะครับ การปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ หากผู้จัดการพบว่าลูกค้าบ่นเรื่องของหมดบ่อยครั้งนะครับ แสดงว่าความเสี่ยง 10% เนี่ยที่ยอมรับนั้นน่ะส่งผลเสียมากกว่าที่คิดนะครับ เขาสามารถปรับเพิ่มตัว Service Level เป็น 95% ได้ใน QM for Windows นะครับ เราก็ลองดูว่าปริมาณ Safety Stock และ ROP ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันสมเหตุสมผลกับต้นทุนหรือเปล่านะครับ เครื่องมือนี้ครับจะช่วยทำให้ตัดสินใจการปรับเปลี่ยนนโยบายบนพื้นฐานของข้อมูลที่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ เราลองมาดูโจทย์ต่อมากันเลยนะครับ ตัวอย่างโจทย์นะครับ การจัดการสต็อกนมสดในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ตัวอย่างโจทย์ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตเฟรชมาร์ทนะครับ ต้องการกำหนดนโยบายการสั่งซื้อนมสดพาสเจอไรส์ขนาด 2 ลิตร ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีแต่มีอายุการเก็บรักษาสั้น การสั่งของจะทำทุกวันตอนปิดร้าน และของจะมาส่งในตอนเช้าของอีกวันนะครับ ความต้องการเฉลี่ยตัว D bar ตัวนี้เท่ากับ 120 ขวด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความต้องการต่อวันจะอยู่ที่ 15 ขวดนะครับ ระยะเวลารอคอยสินค้าจะอยู่ที่ 1 วัน สั่งของวันนี้ได้ของพรุ่งนี้นะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของระยะเวลารอคอย sigma L ตัวนี้จะอยู่ที่ 0 วันนะครับ เพราะว่า lead time คงที่ ระดับการให้บริการที่ต้องการนะครับ ก็คือผู้จัดการสาขาต้องการให้มีโอกาส 97.5% ที่จะมีนมสดเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในแต่ละวัน เพื่อสร้างความพึงพอใจและป้องกันไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนไปซื้อที่อื่นนะครับ คำถามตัวนี้นะครับก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยควรมีสต็อกเพื่อความปลอดภัย ของนมสดกี่ขวด ตัวจุดสั่งซื้อใหม่นะครับ ตัว Reorder Point ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวสต็อกระดับเป้าหมายที่ควรมีในทุกๆเช้าคือเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในโปรแกรม QM for Windows กันเลยครับ อย่างแรกครับเข้ามาที่โปรแกรมก่อนเลย เรากดเข้าไปนะครับ ช่องแรก 120 นะครับ ช่องถัดมา 15 Service Level จะอยู่ที่ 97.5 Lead Time จะอยู่ที่ 1 นะครับ Sigma Lead Time ตัวนี้จะอยู่ที่ 0 นะครับ แล้วก็กด Solve ไปได้เลยครับ พอกด Solve นะครับได้คำตอบตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็คือ Safety Stock นะครับ จะอยู่ที่ 29.4 นะครับ แล้วก็เกิดปัดขึ้นก็กลายเป็น 30 นะครับ ส่วน Reorder Point นะครับ จะอยู่ที่ 149.4 ปัดขึ้นก็กลายเป็น 150 ขวดนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นคำตอบตัวนี้นะ นะครับ ต่อมาดูโจทย์ข้อต่อมาได้เลยครับ ตัวอย่างโจทย์นะครับ การจัดการสต็อกกุ้งแม่น้ำในร้านอาหารทะเลนะครับ ตัวอย่างโจทย์ก็คือร้านอาหารทะเล ทาราทะเลนะครับ มีเมนูกุ้งแม่น้ำเผาเป็นเมนูเด่นดังนะครับตอนนี้ ซึ่งต้องใช้กุ้งแม่น้ำสดๆที่รับมาจากซัพพลายเออร์ทุกวันนะครับ อย่างไรก็ตามปริมาณที่ลูกค้าสั่งในแต่ละวันเนี่ยมีความไม่แน่นอนนะครับ ความต้องการเฉลี่ยต่อวันก็คือ 15 กิโลกรัมนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความต้องการต่อวันจะอยู่ที่ 4 กิโลกรัม ระยะเวลารอคอยสินค้าจะอยู่ที่ 1 วันนะครับ เนื่องจากสั่งวันต่อวันนะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของระยะเวลารอคอยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 0 วันนะครับ เพราะว่า lead time คงที่ ระดับการให้บริการนะครับ Service Level นะครับ เจ้าของร้านนะครับ ต้องการให้มีโอกาส 99% ที่จะมีกุ้งพอขายให้กับลูกค้า เพื่อรักษาชื่อเสียงของร้านนะครับ เนี่ยครับ เราเห็นนะครับว่ามีใส่ไป 99% เลยนะครับ คำถามก็คือร้านควรจะมีสต็อกกุ้งเพื่อความปลอดภัยเผื่อไว้กี่กิโลกรัม จุดสั่งซื้อใหม่สำหรับการสั่งของในวันถัดไปคือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ลองดูในโปรแกรมนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ Demand นะครับ ใส่ที่ 15 Sigma D จะอยู่ที่ 4 นะครับ Service Level จะอยู่ที่ 99 นะครับ Lead Time จะอยู่ที่ 1 นะครับ Sigma Lead Time จะอยู่ที่ 0 นะครับ กด Solve ได้เลยครับ นะครับ เราจะเห็นคำตอบนะครับ Safety Stock จะอยู่ที่ 9.32 แล้วก็จะปัดเป็น 10 นะครับ Reorder Point จะอยู่ที่ 24.32 แล้วก็จะปัดเป็น 25 นะครับ ตัวนี้นะครับ ในทุกๆเย็นนะครับ หลังปิดร้านนะครับ พนักงานจะต้องเดี๋ยวลองดูนะตัวนี้ครับ ในทุกๆเย็นนะครับ หลังปิดร้าน พนักงานจะต้องเช็คสต็อกกุ้งที่เหลืออยู่นะครับ ปริมาณที่จะสั่งสำหรับวันรุ่งขึ้นนะครับคำนวณจากปริมาณสั่งซื้อ ROP ลบด้วยสต็อกที่เหลืออยู่นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าตอนปิดร้านนะครับ มีกุ้งเหลืออยู่ที่ 3 กิโลกรัม พนักงานจะต้องสั่งกุ้งเพิ่มอยู่ที่ 24.32 ลบ 3 ก็จะเป็น 21.32 นะครับ สั่งจริงจะเป็น 21.5 ก็คือ 21 กิโลครึ่งนะครับ เพื่อให้เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อของมาส่งจะมีสต็อกเริ่มต้นที่ระดับ ROP ก็คือ 24.32 กิโลกรัมพอดีนะครับ ตัวนี้ สต็อกเริ่มต้นที่ 24.32 กิโลกรัมนี้ครับ ประกอบไปด้วย ส่วนที่คาดว่าจะขายได้ 15 กิโลกรัม แล้วก็ส่วนที่เป็นสต็อกเพื่อความปลอดภัยอยู่ที่ 9.32 กิโลกรัมนะครับ เพื่อรองรับวันที่ลูกค้าเยอะกว่าปกตินะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นนะครับ ข้อมูลต่างๆที่มันใช้ Safety Stock ที่เยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ดูโจทย์ข้อนี้เลย ตัวอย่างโจทย์นะครับ บริษัท Aerodynamic นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตโดรนประสิทธิภาพสูง ต้องนำเข้าชุดมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ตัวนี้จากซัพพลายเออร์ในต่างประเทศ ซึ่งทำให้เกิดความไม่แน่นอนทั้งในด้านความต้องการของตลาด และระยะเวลาในการขนส่งนะครับ ความต้องการเฉลี่ยตัว D bar ตัวนี้จะอยู่ที่ 20 ชุดนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความต้องการจะอยู่ที่ 5 ชุดนะครับ ระยะเวลารอคอยสินค้าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 10 วัน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของระยะเวลารอคอย sigma L เนี่ยจะเริ่มผันผวนและจะอยู่ที่ 2 วันนะครับ เพราะว่าสั่งของมาจากต่างประเทศนะ ระดับการให้บริการจะอยู่ที่บริษัทนะครับ ต้องการให้มีโอกาส 95% ที่จะมีของพอใช้ในช่วงรอคอยสินค้าล็อตใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดสายการผลิตหยุดชะงักนะครับ ตัวนี้คำถามก็คือบริษัทควรจะมีสินค้าคงคลังเพื่อความปลอดภัยของชุดมอเตอร์นี้กี่ชุด ควรทำการสั่งซื้อชุดมอเตอร์ล็อตต่อไปเมื่อสต็อกในคลังลดลงเหลือที่ระดับกี่ชุดนะครับ ตัวนี้ อ่ะลองดู QM for Windows กันเลยครับ อย่างแรกนะครับเราก็เข้าไปใส่ข้อมูลนะครับ ลบจากนี้เลยนะครับ D bar นะครับจะอยู่ที่ 20 นะครับ Sigma D จะอยู่ที่ 5 นะครับ Service Level จะอยู่ที่ 95 Lead Time จะอยู่ที่ 10 นะครับ แล้วก็ Sigma L ตัวนี้จะอยู่ที่ 2 นะครับ เพราะว่ามีความผันผวนนะ แล้วกดตัว Solve ไปได้เลยครับ เนี่ยครับ เราจะได้คำตอบตัวนี้นะครับ Safety Stock นะครับ ก็คือบริษัท Aerodynamic นะครับ ควรจะมีสต็อก ชุดมอเตอร์สำรองนะครับ เผื่อไว้นะครับจำนวน 70.54 แล้วก็ปัดขึ้นเป็น 7เป็น 71 ชุดนะครับ ต่อมาครับ Reorder Point นะครับ ควรทำการสั่งซื้อล็อตใหม่ทันทีเมื่อระดับสต็อกในคงคลังนะครับ เหลืออยู่ที่ 270.54 ก็คือ 271 นะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับเรื่องการทำงานนะครับ ในโหมดของ Inventory นะครับ Reorder Point Safety Stock Normal Distribution นะครับ ตัวนี้คนไหนนะครับสนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูต้อมบริหารการศึกษาเอาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำคลิป QM for Windows แบบนี้นะครับ มาให้เราดูกันให้ครบทุกคลิปเลยนะครับเนี่ยผมก็พยายามทำอยู่นะครับ ให้ครบทุกคลิปตอนนี้น่าจะมาถึงประมาณ น่าจะประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เราจะได้ทำให้ครบทุกโมดูลที่อยู่ฝั่งตรงซ้ายมือตัวนี้ครับ ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่าคนไหนนะครับสนใจให้ผมไปเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่อง QM for Windows ตัวนี้ครับ ก็สามารถ พิมพ์แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดหาหลักสูตร จัดหาวิทยากรนะครับ แล้วก็ไปบรรยายให้กับทุกๆท่านนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปใช้งานกันนะครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ